สวัสดีครับ ผมรันนี่ชอบเข้าป่าครับผม วันนี้ครับผมได้เดินทางมาหาพรานต่ายนะครับ กับทีมงานนะผม ตอนนี้เกือบจะครบทีมนะครับผม นี่นายพรานของเราพรานต่ายสายป่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อันหลงป่านะครับ แล้วก็ใครเฮ้ยถอดเสื้อนะ
สวัสดีครับ
เอเปกแพ็คเกอร์
เอาผมมาเชือดอีกแล้ววันนี้
โอ้โห
เอามาลดน้ำหนักนะครับวันนี้
<laughs> ไปวันนี้ไม่รู้ว่าพรานต่ายจะพาผมไปไหนครับผม ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ
อันนี้คือเราพักมา10 รอบนะ
ประมาณ 10 รอบครับผม
<laughs>
ก็เพิ่งจะได้จับกล้องขึ้นมาเปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวจะถามพรานต่ายวันนี้จะพาทีมงานไปตะลุยที่ไหนครับผมวันนี้
วันนี้พรานต่ายจะพาไปดูถ้ำนะครับ ด้านบนเนาะเขาวันนี้เขาแท้ๆเลยนะ ไม่ได้เป็นโคกเป็นหินนะ
เป็นถ้ำเกี่ยวกับอะไรครับผม
เกี่ยวกับถ้ำแกลบนี่แหละ
ถ้ำแกลบอ๋อเกี่ยวกับความเชื่อใช่ไหม
ความเชื่อครับ เพราะว่าพรานต่ายตั้งใจนานแล้วเนาะอยากไปเห็นเหมือนกัน ได้ยินแต่เขาว่าเนาะ
อ๋อได้ยินว่าข้างบนมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์สมัย
ยุคคอมมิวนิสต์
ยุคคอมมิวนิสต์นำบ่
มีครับ
โอ้
สมัยเสรีไทยนั่นแหละ
สมัยเสรีไทย
เป็นลานหินนะครับ
เฮ้ยเสรีไทยสงครามโลกครั้งที่สองนะ <laughs> ไป เดี๋ยวรอติดตามครับผม วันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจุดหมายปลายทางอยู่ไหนครับผมเดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกันนะครับลุ้นไปพร้อมกันว่าพรานต่ายจะพาแวะ
ไม่ไกลครับไม่ไกล
หรือว่า พาไปหาเห็ดหรือว่าพาไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับผมไป
เส้นทางไม่ไกลแต่ว่าถ่ายเส้นทางขึ้นมาให้
ตอนนี้พร้อมเดินทางครับผมเดี๋ยวจะถ่ายเส้นทางที่เราขึ้นมาให้ดูครับผม
คือเราต้องแหงนคุยกับบัตรนี่
นี่ครับ อันนี้คือสูงมากนะครับนี่ อันนี้พักประมาณรอบที่5ที่6ครับผมสูงชันมาก ไป เดี๋ยวให้พรานต่ายนำดีกว่าครับผม ผมจะเป็นผู้ตามมาวันนี้ โอ้โหนะครับนี่ ยังอีกไกลมากนะครับ เส้นทางไปห้ามตดนะเฮ้ยด้านบนนะครับโอ้โหโอ้โหเส้นทางทรหดมาก โอ้ย <laughs> โอ้โหยังสูงมากเลยโอ้
เฮ้ยนี่ติดล้างตรงนี้กันนี่ก็ติดล้าง
โอ้
ไอ้เหี้ยที่นี
โอ้ มาเจอช่องเขาบ่ โอ้ อากาศเย็นสบายมากเลยจุดนี้ น่าจะมานอนสักคืนนะนี่ ตอนนี้ก็มาเจอ น่าจะเป็นกุฏิร้างที่อยู่บนเกือบถึงยอดเขาครับผม นี่พรานต่ายบอกว่าเมื่อก่อนก็จะมีพระนะครับ ที่เพิ่นมาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ครับผม ดูจากร่องรอยก็เก่ามากแล้วครับ นี่ครับ มีฝุ่นมีอะไรเยอะเลยครับผมตรงนี้ นี่ ดูจากลายไม้นะครับ กุฏินี้น่าจะสร้างมา โอ้ นานนะครับผม น่าจะนานแล้วนี่ครับ ดูจากลายไม้นะครับ อันนี้อยู่บริเวณริมหน้าผานะครับ นี่ ข้างบนจะเป็นหน้าผาสูง ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนหุบเขานะครับ สูงชันมากตรงนี้ นี่ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าสวยงามครับผม แล้วก็เงียบสงบครับจุดนี้ แต่ไม่มีแหล่งน้ำนะครับ คิดว่าพระเพิ่นน่าจะอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าช่วงนี้หน้าแล้งเนี่ย ไม่มีน้ำครับผม ไป ก็เป็นระหว่างทางนะครับ ที่เราจะเดินขึ้นไปสำรวจป่ากับพรานต่ายในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราเดินผ่านครับผม เฮ้ย คุณขึ้นไปอยู่ได้ยังไงนะ
โอ้
ปีนขึ้นมาอ่ะ
โอ้
ไป บ่าวรันนี่ขึ้นก่อน
โอ้ คุณในแบ็คขึ้นไปแล้วนี่บ่
โอ้โห
โอ้ ขึ้นไปทางนู้นนะ
ปีนขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้ นี่ครับ เออ อันนี้กุฏิพระนะครับผม แล้วก็เป็นช่องเดินขึ้นมานะครับ นี่ โอ้ สวยงามมากๆ ครับผม นี่ฤดูฝนก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ไหลลงมาแล้วก็จะมีกุฏิพระนะครับตรงนั้น นี่ แล้วก็จะมีหินนะครับ รูปร่างสวยงามมาก แต่อย่าเดินไปฝั่งนี้ครับผม ตกเขานะครับฝั่งนี้ ไป พรานต่ายขึ้นไปด้านบนนะครับผม ไป ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เจอกุฏิร้างของพระนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีพระอยู่อาศัยแล้วนะครับ ไป วันนี้ไม่รู้จะ <laughs> ไปตกไหนนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆ ครับผม สำรวจป่าวันนี้
ขึ้นภู ฟ้าดังไปป่าไปป่า ฟ้าลงมาย่าน พากันเลื่อนลงมาเลย
ตอนนี้ก็เดินขึ้นเขามาไกลมากแล้วครับผม พรานต่ายบอกว่าจะมีถ้ำหรือเปล่าอยู่ตรงนี้
กลัวแดดเลยนะครับผม
อ๋อ มีบันไดบ่พรานต่าย
ผมขี้เกียจเอาเสื้อในกระเป๋า
เฮ้ย มีบันไดครับผม
เดี๋ยวเราไปสำรวจนะครับว่าจุดนี้เป็นถ้ำอะไรนะครับ
เออ คือมีบันได
เป็นถ้ำใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะ
เป็นถ้ำ
พรานต่ายจุดนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ
โอ้โห เป็นเพิงหิน เออ สะอาดสะอ้านในทางเดินนี่ บ่แม่นมีพระอยู่บ่แถวนี้ โอ้ย เฮ้ย กระแตเห็นบ่ทีนี้
กระรอกหรือกระแต โอ้ ถ้ำหินนะครับ มาถึงจุดนี้เห็นไหมครับ เป็น
อ๋อ เป็น
ก้อนหินนะครับเนี่ย เป็นเพิงหินเนาะ
นี่
เป็นแนวหิน
ผมเจอที่อันนั้นสงฆ์ โอ้ เป็นหน้าผา แล้วก็เป็นที่
เป็นแท่นเนาะ เป็นแท่นไม้
น่าจะเป็นที่ไอ้
ที่พระท่าน
ที่พระเพิ่นอยู่นะตรงนี้ นี่ เห็นสัญลักษณ์อะไรไหม
สวัสดิกะวะ
ใครเอาเขียนไว้ จุดนี้แหละ ดูน้ำไหม
เนาะ แล้วเขาก็พบแกบใช่ไหม
ครับ
จุดนี้ก็เป็นแหล่งน้ำนะครับผม ที่พระนะครับ เอาไว้ดื่มเอาไว้ใช้ครับผม ที่ไหลมาจากในอะไรล่ะ ในช่องเขาครับผม นี่ อันนี้น้ำไหลตลอดปีนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเข้าหน้าฝน แต่น้ำก็ยังไหลอยู่ แต่ฝนยังไม่ตกนะครับ ตอนนี้ แล้งมาก แต่ก็ตรงนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับ ก็จะต่อลงไปไว้ใช้อยู่ด้านล่างนู้นนะครับ
แต่ไอ้อีกรอยเท้าหนึ่งที่มันเหยียบไปแล้ว เหยียบเป็นเลขอะ
ครับ
จะเข้านั่นน่ะ มันจะดูเหมือนได้นะ
ครับ
รอยเท้าดินถมแล้วก็
ไปควัดดู
คุ้ยๆ ออก
ไปครับผม เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ เมื่อกี้ก็ได้มาเจอนะครับผม สำหรับถ้ำแกบนะครับ ที่บ้านพรานต่ายนะครับ ถ้ำแกบแห่งนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นถ้ำในยุคสหายนะครับ ในยุคของคอมมิวนิสต์นะครับ ที่คอมมิวนิสต์อาศัยหลบซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันก็เป็นที่พักสงฆ์ของพระนะครับ ก็ไม่ได้มีพระที่อยู่ถาวรนะครับ ก็จะมีพระนะครับ มาพักอยู่อาศัยนะครับ คล้ายๆกับมาปฏิบัติธรรม ประมาณ 10 วัน 20 วัน พระเพิ่นก็จะเดินธุดงค์ต่อนะครับ ก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่พระธุดงค์นะครับ เพิ่นจะมาปฏิบัติธรรมจุดนี้นะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติมากนะครับ เป็นหุบเขา หุบเขาแล้วก็มี กุฏิมีห้องน้ำมีน้ำใช้ นะครับ ก็เลยเป็น ที่ที่พระนะครับมา อยู่อาศัย เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับผมก็เกรงใจพระเพื่อนเนาะพระเพื่อนก็เพิ่งจะเดินทางมาพักจุดนี้ได้ประมาณ 3 วันนะครับเมื่อกี้ที่ผมสอบถามผมก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะกลัวรบกวนเพื่อนนะครับผมก็สอบถามข้อมูลนะครับ หลังจากนี้พระเพื่อนก็จะ เดินทางไป เข้าปริวาสกรรมอยู่ที่จังหวัดเลยครับผมเพื่อนเพิ่งเดินทางมาจาก จังหวัดนครพนมนะครับ จุดนี้เป็น เขตอำเภอ ดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร อันนี้อยู่กลางป่านะครับ ก็ถ้าจะเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลา ประมาณเกือบ1 ชั่วโมงนะครับ เดินมา แบบถ้าเป็นนายพรานนะผมมา1 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยโอ้ เดินมาก็ไกลนะครับผม โอเค หลังจากนี้เราก็จะ เดินสำรวจป่าต่อนะครับ วันนี้ก็ได้มาเห็นแล้วเนาะสำหรับถ้ำเก็บที่บ้านพานต่าย นะครับเมื่อกี้ก็ได้สอบถามพระอาจารย์นะครับ เพื่อนบอกว่า ถ้าเดินมาตามเส้นทางนี้นะครับ จะมีรอยเท้าคนโบราณ นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับ ก็ เมื่อก่อนจะมีพระนะครับ เพื่อนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ นะครับเพื่อนไปเจอรอยเท้านะครับโบราณโบราณ แล้วก็จะมีกลุ่มชาวบ้านนะครับ เดินทาง มาถวายข้าวมาถวายน้ำประมาณนี้ พระเพื่อนก็แนะนำนะครับผมว่าเวลาเจ็บป่วยเนี่ยให้ เอาเท้าของคนที่เจ็บป่วยเนี่ยไปเหยียบลงในรอยเท้า โบราณนะครับจะ หายป่วยเป็นไข้นะครับไปตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูรอยเท้าครับผมที่พระอาจารย์เพิ่นเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ไปตามเรื่องราวของพระอาจารย์นะครับผม ไป ตรงนี้เป็นป่าดงดิบนะครับผม ใช่ไหมเป็นป่าดิบชื้น <laughs> เป็นป่าดิบชื้นที่รกมาก อันนี้ก็จะเป็นเส้นทาง
คือข้างนอกมันแดดมากเลยนะครับ
เดินเท้า มันก็แดดมากแต่
แต่เรามาเดินที่เนี่ยคือมัน ร่มรื่นเนาะ
เย็นสบาย
โอ้ผมว่าเดินได้หมดวันเลยครับจริงๆเนาะ ไม่แม้แต่คุณนี่สังเกตดูนะครับ มันแบบมีแบบต้นเฟิร์นต้นอะไรขึ้น
โอ้ต้น
มันชุ่มชื้นมากเลยเนาะ
เหมือนป่าดงดิบนะครับ แต่ว่ามันเป็นป่าดิบชื้นนะครับตรงนี้ไม่ใช่ดงดิบดิบชื้น
ครับ เนี่ยข้างบนเราหนามากนะครับ
ผมก็แปลกใจมากนะครับ พระเพิ่นเดิน ขึ้นมาอยู่ไกลมากนะครับ โอ้ ทีแรกก็คิดว่าจะไม่มีพระนะครับ ปกติเนี่ยชาวบ้านบอกว่า นานๆทีนะครับ จะมีพระมา พักปฏิบัติธรรมอยู่สถานที่เมื่อกี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไป
แต่ก็น่าอยู่เนาะสถานที่เมื่อกี้น่าอยู่มาก
น่าอยู่เงียบสงบ
มันมีทั้งน้ำครบเลยเนาะ แต่ว่าเขา
ไม่มีแต่สัญญาณโทรศัพท์
ใช่แล้วก็เขามาสร้างห้องน้ำสร้างอะไรให้ด้วย
มีห้องน้ำด้วยนะครับ
อ๋อมันมีความชุ่มชื้นนะนี่ด้านล่างของมัน
เอ้ามีน้ำบ่
เป็นร่องน้ำนะครับ
โอ้
มันเป็นร่องน้ำนะครับด้านล่าง
โอ้โห ยังมีน้ำอยู่เนาะ
จะเป็นแหล่งที่สัตว์ป่าจะมากินน้ำนะครับ
เออ น่าจะมีหมูป่าแล้วนี่พรานต่าย ป่ารกขนาดนี้นี่ เออ โห มีทั้งต้นกล้วยนะครับ
คือป่านี่เป็นป่าดงดิบนะครับ สัตว์ป่าก็เยอะนะครับผม
อุดมสมบูรณ์แฮงบ้านพรานต่าย
แล้วป่านี้มีลิงด้วยนะครับผม
แล้วก็เราก็เริ่มเห็นน้ำนะครับ แต่ว่าเราก็
วันนี้เราเน้นเดินสำรวจป่านะครับวันนี้ โอ้ รู้สึกว่าป่าจะรกทึบมากครับแถวนี้ ตอนนี้ลงเขานะครับผม
ชันมากเลยนะ
ไม่รู้จะไปตกไหนนะครับวันนี้ ถ้าพรานต่ายพาหลงก็หลงครับวันนี้
โอ้ เกือบผมนี่มันมีเบรกอยู่นะ
โอ้ เหมือนกันฮะ ไม่แตกต่างหรอกรองเท้าอะ
นี่ครับ ระหว่างทางก็มาเจอแคมป์เก่านะครับ ไม่รู้ว่าของใครนะครับ ถ้าให้ผมสันนิษฐานเนี่ยน่าจะไม่ใช่ของชาวบ้านนะครับ เพราะว่าชาวบ้านน่ะน่าจะไม่มีเวลาที่จะทำแคมป์แบบนี้ครับผม นี่ดูจากร่องรอยการทำแก้วนะครับ นี่ ชาวบ้านปกตินี่เขาจะไม่เสียเวลาทำแบบนี้นะครับ น่าจะมีกลุ่มนักเดินป่านะครับ มาพักอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เพราะว่าตรงนี้มีร่องน้ำครับผม เออ ไป อันนี้ก็เป็นระหว่างทางครับผมที่เราพบเจอนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีนักเดินป่าหรือเปล่านะครับแถวนี้ เขาน่าจะมาตั้งแคมป์เสพธรรมชาติก็เป็นได้นะครับ ไกลนะครับผม จุดนี้ไกลมาก ผมยังไม่กล้าเข้ามาเลยครับ เพราะว่าเป็นป่าดิบชื้นแล้วก็รกมากครับผม ไป เดี๋ยวเดินทางต่อครับผม จุดหมายปลายทางก็เดินชมป่าไปเรื่อยๆครับวันนี้ นี่ตรงนี้เริ่มมีน้ำแล้วครับ จึ้งก่อนบ่
เปลี่ยนแบตกล้องก่อน
โอ้โห จึ้งก่อนครับผม
เดินน้ำตาลก่อน
วันนี้ไม่รู้จะไปโผล่ไหนนะครับ ทางขึ้นกับทางลงรู้สึกว่าจะคนละทางแล้วตอนนี้
ลงไปนี่สำนักสงฆ์ถ้ำไทร น้ำนี่ลงไปทางซ้าย ต้องเลี้ยวขวานี้
ตอนนี้ก็เดินมาเจอ
อันนี้บอก
น่าจะเป็นถ้ำพระอีกจุดหนึ่งครับผม ก็ถ้ำพระยอดเขานี่นะมีเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจุดนี้จะมีพระอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ดูเหมือนจะเป็นเพิงถ้ำนะครับ ด้านล่าง ไป เดี๋ยวให้พรานต่ายเจ้าของพื้นที่ลงไปสำรวจก่อนครับผม ไปครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ถ้ำไทรนะครับ ที่พระอาจารย์ที่เพิ่นอยู่เพิงหินด้านบนนะครับ ที่อยู่ถ้ำแกบ เพิ่นบอกว่าสถานที่ตรงนี้เรียกว่าถ้ำไทรนะครับ จะมีรอยเท้าของคนโบราณนะครับ แล้วก็เป็นรอยเท้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยใครเจ็บป่วยก็จะเอาเท้านะครับมาเหยียบแล้วก็จะหายดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีพระอยู่หรือเปล่านะครับ จุดนี้ โอ้โหเป็นถ้ำขนาดใหญ่ครับผมจุดนี้ นี่ น่าจะสร้างไว้นานนะครับผม โอ้ได้ยินเสียงน้ำนะครับที่ไหลเข้า ตัวนี้นะครับ อ๋อเป็นกุฏิพระนะครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากด้านบนนะครับผม ที่พักสงฆ์พระเยอะมากนะครับบ้านพานตาย โอ้โห
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่มาก
ครับ ยาวมากเลยนะ
โอ้โห ถ้ำใสบ่ มีพระบ่
ไม่มีพระนะ
เออดูเหมือนจะ
เหมือนจะมีพระอยู่แต่ไม่มีเนาะ
เออเหมือนจะมี
ครับ
ใช่จุดนี้หรือเปล่า ที่ว่า มีรอยเท้า
ใช่นะเพราะว่าเป็นรากไทร แล้วก็จุดนี้จะมีเป็นเหมือนน้ำ
โอ้นี่ไงน่าใช่จุดนี้หรือเปล่า
นี่บ่
ว่าเป็นรอยเท้านะ
ไหน
อ๋อนี่
ใช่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 
อันนี้ดินกบนี่
ฮะ
เออ
นี่
ใช่ใช่นี่
รอยเท้าน่ะ
ครับอันนี้เป็นรอยเท้าโบราณที่
โอ้
พรานต่ายได้บอกไว้นะครับ
เออมีเป็นนิ้วเลยนะ1 2 3 4 5
มันเหมือนมีรอยสกัดนะแต่ว่า
ขุดบ่
เป็นหินครับ
เป็นสกัด
แบบน่าจะเป็นรอยเท้าแหละแต่ว่าน่าจะมีคนมาสกัดให้มันเป็น
นี่ครับ เป็นนิ้วเป็นนิ้วเลยเนาะ
อันนี้บ่รอยเท้าศักดิ์สิทธิ์ ตัวนั้นบ่
จะมีตัว
เพิ่นบอกว่ามีอีกตัวหนึง
ไว้นะครับ
นี่บ่
อาจารย์ท่านบอกว่ามีคนถมไว้เนาะ
ตัวนี้หรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่าที่ถมไว้
ถมไว้ตั้งใหญ่นะ
มีหลายที่นะที่ถมไว้
ลักษณะที่ถมก็คือเขาเหยียบลงไปลึกเนาะ
ตัวนี้บ่
หรือว่าอันนั้นหรือเปล่า
เออน่าสงสัยหลายอันเนี่ยผม แต่ตัวนี้ไม่ถมนี่
เออเป็นเหมือนรอยเท้านะครับผม คนโบราณเท้าใหญ่มากเลยเนาะ
ก็คือเมื่อก่อนนี้ตรงนี้น่าจะเป็นโคลนเนาะเป็นโคลนแล้วก็มีการเหยียบลงไปแล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็เลยเป็น กลายเป็นหินนะครับ รอยเท้าเลยยังอยู่นะครับผม
ตรงนี้
ไม่มีพระให้สอบถามนะครับ พระท่านน่าจะลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ตัวนี้มั้งครับ
เขียนดู แต่เมื่อ5 ปีจำได้
5 ปีก่อน
เคยมา5 ปี
อ๋อ
เอาไม้เขียน
ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อรอยเท้า
โอ้ถมแน่นเลยเด้อ
โอ้ไปเห็นผมเลยเนาะ
5 ปีแล้วมันเป็นแถวเนี้ย มันเป็น
ตัวนั้นหรือเปล่าครับ
นี่ปะ ใกล้ๆกันนะ
ครับ
รอยเท้าใหญ่
ตรงนี้ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นรอยถม
มันนานแล้วจำ
น่าจะเป็นตัวนั้นนะครับนั่นพระอาจารย์
เยอะความเชื่อนะ มาเหยียบแล้วก็ แต่มีคนแปลกๆ มา มันก็เป็นเหยียบเข้ามา
ไม่ธรรมดานะ
เนี่ยตรงนี้ ประมาณนี้
กินใหม่ๆ เพิ่น โอ้ย แม่นเลยฮะ โพง
มาให้ดูตา เขาก็เขียนใส่ราคาสดนะ เขาบอกว่า
นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นร่องรอย เหมือนเป็นรอยเท้านะครับ ที่มีความเชื่อในสมัยก่อนนะครับ พระอาจารย์เพิ่นเห็นเมื่อ 5 ปีก่อนนะครับ ปัจจุบันก็ไม่รู้ไปไหนแล้วครับผม นี่
มีแต่รอยถมนะ
ครับ มีแต่รอยถม
มีแต่รอยทับถม
ก็พระอาจารย์เพิ่นดูแล้วครับผม ไม่ใช่ที่เคยเห็นเมื่อ 5 ปีก่อนนะครับ อาจจะมีคนขุดไปแล้วก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้
ยังอยู่เนาะ
ครับ ตรงนี้ยังอยู่ อันนี้ก็เป็นความเชื่อในสมัยก่อน
แถวนี้ แถวนี้
ปัจจุบันก็ไม่มีแล้วผม มีแค่ร่องรอยธรรมดานะครับ ไป เดี๋ยวเดินทางต่อครับผมทีนี้ อันนี้ก็มาตามเรื่องเล่านะครับ อันนี้
ทางแต่ก่อนก็มีทั้งมหาวิทยาลัย
ครับ อ๋อ โอ้โห สูงเกินจุดนี้ โอ้ มีถ้ำบ่พรานต่าย อ๋อ